ทีมชาติไทยเตรียมอุ่นเครื่องหนึ่งนัดก่อนลงทำศึกฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนัดที่สองเจอกับเติร์กเมนิสถานสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยโดยมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนะครับก็ได้มีการวางแผนให้กับทีมชาติไทยได้มีเกมอุ่นเครื่องเพื่อให้มีความพร้อมมากที่สุดก่อนลงทำศึกฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเจอกับเติร์กเมนิสถานนะครับโดยเกมแรกทีมชาติไทยเอาชนะศรีลังกามาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็ที่สำคัญทีมชาติไทยมีโปรแกรมลงแข่งขันนัดที่สองนะครับในการเจอกับเติร์กเมนิสถานซึ่งทีมชาติไทยต้องยกพลออกไปเยือนด้วยนะครับเพื่อให้มาซาดะอิชิอิได้มีเวลาเตรียมทีมแล้วก็ได้ทดสอบทีมอย่างเต็มที่นะครับทางมาดามแป้งก็ได้มีการจัดแมตช์อุ่นเครื่องนะครับให้กับทีมชาติไทยหนึ่งนัดในการเจอกับทีมชาติอินเดียนะครับซึ่งจะทำให้ทีมชาติไทยได้มีเวลาแล้วก็ได้ทดสอบทีมแล้วก็ทดสอบแท็กติกต่างๆก่อนที่จะลงสนามเจอกับเติร์กเมนิสถานนะครับโดยวางคิวลงอุ่นเครื่องกันวันที่สี่มิถุนายนนี้นะครับโดยทีมชาติไทยจะมีคิวลงอุ่นเครื่องวันที่สี่แล้วก็จะลงแข่งขันในเกมเจอกับเติร์กเมนิสถานนะครับวันที่สิบมิถุนายนนี้ครับก็สามารถติดตามเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจพลพรรคช้างศึกให้เก็บชัยชนะนัดที่สองให้ได้เพื่อมีโอกาสลุ้นผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของศึกฟุตบอลเอเชียนคัพกันครับ